ในจันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
เออ แต่สุดท้าย ทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ
เหรอ เออ โทษทีว่ะ กูยังอ่านไม่ถึงอ่ะ งั้นมึงดูอย่างนายขนมต้มดิ
ขนมต้มเหรอ ชอบกิน อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
โอ้ย งั้นมึงดูอย่างพญาพิชัยดิ ตอนข้าศึกบุกเมืองพิชัยอ่ะท่านต่อสู้จนดาบหัก มีไหมที่ท่านจะคิดยอมแพ้ แต่นี่ดาบเราก็ยังอยู่ แขนขาก็ยังอยู่ครบไอ้สั้น โทษพี่ ดาบอย่างเดียวก็ได้ แล้วทำไมเราจะสู้ไม่ได้ โอ้ย มันมีปืนว่ะคุณลืมไป